พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง เฉลิมฉลอง สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้มาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับขอหนุนใจพี่น้องคุณผู้ฟังที่จะใช้เวลา แสวงหาโอกาสที่จะนมัสการพระเจ้าแสวงหาโอกาสที่จะพบพระเจ้าเป็นพิเศษ นอกเหนือจากการที่เราได้มีโอกาสพบกับพระเจ้าเป็นส่วนตัวเป็นประจำวันเป็นปกติอยู่แล้วแต่ในวันอาทิตย์หนุนใจเรานะครับที่จะถือว่าเป็นโอกาสพิเศษที่เราจะได้ถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า เราสามารถถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ด้วยหลายสิ่งหลายประการที่อยู่ในชีวิตของเรา เริ่มต้นจากทรัพย์สมบัติเงินทองความรู้ความสามารถร่างกายของเราเรี่ยวแรงกำลังของเรา มีสิ่งใดที่เราจะถวายให้กับพระเจ้า ปรนนิบัติพระเจ้าในกิจการงานต่างๆในพันธกิจในสิ่งที่เราเห็นว่าเหมาะสม เห็นว่าสมควรที่จะกระทำเราสามารถทุ่มเทสิ่งเหล่านั้นถือว่าเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าถือว่าเป็นการนมัสการพระเจ้าได้ทั้งหมดนะครับไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นสิ่งที่จะทำให้ใครได้เห็นหรือใครไม่เห็นแต่สิ่งที่เราทำนั้น สามารถทำให้พระเจ้าได้รับเกียรติในชีวิตของเราแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะครับแม้ว่าใครจะไม่ชมเชยแม้ว่าจะใครจะมองไม่เห็นก็อย่าไปเอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นตัวแปร เป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะถวายเกียรติหรือสรรเสริญพระเจ้าหรือนมัสการพระเจ้าด้วยชีวิตของเรานะครับ คุณผู้ฟังครับในพระวจนะธรรมของพระเจ้าวันนี้ที่เราจะเรียนรู้ที่เราจะนำมาเป็นพรสำหรับชีวิตของเราทั้งหลายนั้น อยู่ในพระธรรมสดุดีนะครับและแน่นอนครับถือได้ว่าเป็น จุดสูงสุดในการนมัสการพระเจ้าที่จะสอนเราที่จะ ขมวดหรือสรุปการนมัสการพระเจ้าทั้งหมดการถวายสรรเสริญพระเจ้าทั้งหมดที่เท่าที่มีบันทึกอยู่ใน พระธรรมสดุดีตั้งแต่บทที่1มาจนถึงวันนี้ก็เป็นบทสุดท้ายบทที่150นะครับ ซึ่งในพระธรรมสดุดีบทที่150นั้นนะครับถือได้ว่าเป็นบทเพลงที่เหมาะสมมาก ในการอยู่ในตอนท้ายที่สุดของพระธรรมสดุดีทั้งเล่ม ซึ่งในพระธรรมสดุดีบทที่150นี้ มีเนื้อหามีเนื้อความที่เป็นการเชิญชวนให้สรรพสิ่งทุกอย่างในโลกนี้และบนสวรรค์ที่จะร่วมกัน ถวายการบรรเลงดนตรีถวายการสรรเสริญพระเจ้า พร้อมกับนักดนตรีและนักเต้นรำของพระวิหารของพระเจ้า ซึ่งพระธรรมสดุดีบทนี้นะครับเป็นบทเพลงสรรเสริญ เพื่อเป็นการปิดหนังสือเพลงสดุดีทั้ง150บท นี่จึงเป็นการรื้อฟื้นเจตนาของบทเพลงสดุดีแต่ละบทแต่ละบทอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเพลงสดุดีเหล่านี้มีไว้เพื่อสรรเสริญพระสิริที่รุ่งโรจน์พระสิริที่เต็มล้นด้วยสง่าราศีของพระเจ้า แต่ว่าภาพนี้นะครับคุณผู้ฟังเราจะต้องมองไกลออกไปถึงอนาคตการ ที่การนมัสการที่สมบูรณ์แบบนั้นจะสำเร็จ ในวาระที่องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราองค์พระเยซูคริสต์พระเมสสโปดกของพระเจ้าได้ประทับบนบัลลังก์ของพระองค์นะครับตามที่บันทึกไว้ในพระธรรมวิวรณ์ผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังเข้าใจภาพนี้ว่าจะเล็งถึงอนาคตการได้อย่างไรนะครับ ผมจะอ่านบางตอนเท่านั้นในพระธรรมวิวรณ์บทที่5นะครับ ในข้อที่11เป็นต้นไปนะครับมีใจความว่า แล้วข้าพเจ้าก็ได้เห็นและได้ยินเสียงทูตสวรรค์มากมายนับจำนวนเป็นแสนแสนเป็นล้านล้านที่อยู่รอบพระที่นั่ง รอบพวกสิ่งมีชีวิตและรอบบรรดาผู้อาวุโส ร้องเสียงดังว่า พระเมสสโปดกผู้ถูกปลงพระชนแล้วนั้นทรงสมควรได้รับฤทธานุภาพทรัพย์สมบัติพระปัญญาพระกำลังพระเกียรติพระสิริและคำสดุดี แล้วข้าพเจ้าได้ยินเสียงสิ่งที่ทรงสร้างทั้งหมด ทั้งในสวรรค์บนแผ่นดินโลกใต้แผ่นดินโลก ในมหาสมุทรและทุกสิ่งซึ่งอยู่ในที่เหล่านั้นร้องว่า ขอให้คำสดุดีพระเกียรติพระสิริและอานุภาพ จงมีแด่พระองค์ผู้ประทับบนพระที่นั่งและแด่พระเมสสโปดกตลอดไปเป็นนิจ และสิ่งมีชีวิตทั้งสี่นั้นก็ร้องว่าอาเมน และบรรดาผู้อาวุโสก็ทรุดตัวลงและนมัสการพระเจ้า คุณผู้ฟังครับนี่ถ้าเราศึกษาในพระคำของพระเจ้าให้ละเอียดให้ชัดเจนเราก็จะเห็นภาพเหล่านี้ว่า ทุกสิ่งที่บันทึกไว้ในพระคำของพระเจ้านั้นจะมีเงามีภาพสะท้อนหรือเป็นสิ่งที่เล็งถึงอนาคตการหรือเป็นสิ่งที่ย้อนกลับไปในตั้งแต่ปฐมกาลในแผนการของพระเจ้าที่เริ่มดำเนินการมาทุกสิ่งจะมีความหมายและจะมีป้ายชี้ทางอยู่ในพระคำของพระเจ้าหรือ ถ้าเราพูดกันง่ายๆก็พระคำของพระเจ้าก็จะเป็นเหมือนทุกบททุกตอนนั้นจะมี เปรียบดังปริศนาธรรมซ่อนอยู่แฝงอยู่ในทุกบททุกตอนและทุกครั้งที่เราอ่านแต่ละคนก็จะได้พบปริศนาธรรมเหล่านั้นเปิดเผยให้กับแต่ละคนแต่ละช่วงแต่ละเวลาแตกต่างกันไปด้วยนะครับคุณผู้ฟังเพราะว่าพระวจนะธรรมของพระเจ้าเป็นฤทธิเดชเป็นสิ่งที่ทำให้เราทั้งหลายได้รับชีวิตเหตุฉะนั้นพระคำของพระเจ้าทุกตอนทุกบท จะมีอำนาจในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราจากคนที่เฉื่อยชาจากคนที่หัวใจไม่รู้สึกอะไรจากคนที่หัวใจที่เต็มไปด้วยความรุนแรงหรือเป็นคนใจร้อนเป็นคนที่เหมือนฟ้าผ่าฟ้าร้องเหมือนดังศิษย์ของพระเยซูสาวกของพระเยซูที่เป็นลูกของฟ้าผ่าลูกของฟ้าร้องอะไรแบบนี้ก็สามารถได้รับการเปลี่ยนแปลงขัดเกลาชีวิตเมื่อได้ยินคำของพระเยซูเมื่อได้ยินพระวาจาหรือพระวจนะของพระเจ้า เขาก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงเมื่อซึมซับด้วยพระคำของพระเจ้าเช่นเดียวกันพระคำของพระเจ้าในสดุดีบทที่150แม้ว่าจะมีเพียงไม่กี่ข้อเท่านั้นนะครับแต่ภาพรวมของพระคัมภีร์ตอนนี้เป็นปริศนาธรรมสำหรับเราทั้งหลายนะครับว่าเราซึ่งเป็นหนึ่งในสรรพสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง เราจำเป็นที่จะต้องถวายการสรรเสริญถวายคำสดุดีแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ซึ่งในหลายตอนที่ผ่านมาเราจะมองถึงแค่สิ่งที่พระเจ้าได้กระทำฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าผลงานหรือพระราชกรณียกิจของพระองค์ที่ได้กระทำในสิ่งต่างๆที่เราเห็น แต่ว่าวันนี้พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้จะให้เราเล็งให้เราชี้เห็นถึงว่านี่คือ องค์พระผู้เป็นเจ้าองค์นี้ที่ทรงพระเกียรติสูงสุดที่ทรงประกอบด้วยฤทธานุภาพสูงสุดที่เราจะต้องยกย่องสรรเสริญพระเจ้า และคำสั่งที่น่าสนใจที่ผมอยากจะนำมากล่าวให้กับคุณผู้ฟังตอนนี้ก่อนที่เราจะอ่านพระคำของพระเจ้านะครับในคำสั่งที่อยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่150นี้นะครับมีคำสั่งหนึ่งที่บอกว่าจงให้ทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระเจ้า ผมตีความแบบง่ายๆถ้าหากว่าเราเองผู้ที่เป็นสาวกของพระเยซูผู้ที่ติดสนิทอยู่กับพระคำของพระเจ้าถ้าเรารู้ว่าเรายังไม่ตายว่าอย่างนี้นะครับพูดกันแรงๆว่าถ้าคุณยังไม่ตายคุณยังมีลมหายใจจงสรรเสริญพระเจ้า ถ้าคุณไม่สรรเสริญพระเจ้าไปโบสถ์ไปนมัสการพระเจ้านั่งเงียบนั่งบื้อนั่งใบ้ไม่ใส่ใจบทเพลงบางคนมีการนมัสการหาวไปด้วยหลับไปด้วยกำลังบอกว่าวิญญาณจิตเรา ตายอยู่แล้วตายไปแล้วเหตุฉะนั้นเป็นเหมือนคำที่เตือนเราและตำหนิเราด้วยถ้าเรายังไม่ตายให้เราสรรเสริญพระเจ้าถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยชีวิตของเรานมัสการพระเจ้านะครับคุณผู้ฟังครับผมจะนำพระคำของพระเจ้ามาอ่านให้เราทั้งหลายฟังร่วมกันก่อนที่เราจะมาดูข้อคิดหนุนใจสำหรับพระคำของพระเจ้าตอนนี้ร่วมกันในวันนี้ครับ พระธรรมสดุดีบทที่150นะครับข้อที่1จนถึงข้อที่6นะครับพระธรรมสดุดีบทที่150มีใจความดังต่อไปนี้ครับ จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด จงสรรเสริญพระเจ้าในสถานนมัสการของพระองค์ จงสรรเสริญพระองค์ในพื้นฟ้าอันอานุภาพของพระองค์ จงสรรเสริญพระองค์เพราะกิจการอันอานุภาพของพระองค์ จงสรรเสริญพระองค์ตามความยิ่งใหญ่อย่างมากของพระองค์ จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงแตร จงสรรเสริญพระองค์ด้วยพิณเขาคู่และพิณใหญ่ จงสรรเสริญพระองค์ด้วยรำมนาและการเต้นรำจงสรรเสริญพระองค์ด้วยเครื่องสายและปี่ จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงฉิ่ง จงสรรเสริญพระองค์ด้วยเสียงฉาบ จงให้ทุกสิ่งที่หายใจสรรเสริญพระเจ้า จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด คุณผู้ฟังครับและในพระธรรมสดุดีบทที่150นี้นะครับเพื่อเป็นการปิดท้ายพระธรรมสดุดีทั้งเล่มนะครับผมจะขอนำพระธรรมสดุดีในบทนี้ที่มีการประพันธ์ในลักษณะของกาบยานีมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราได้อ่านเป็นร้อยแก้วธรรมดาผ่านไปแล้วนะครับ พระธรรมสดุดีบทที่150ที่มีการประพันธ์เป็นกาบยานี มีใจความดังต่อไปนี้ครับ จงสรรเสริญพระเจ้า ผู้ทรงเนา ในวิหาร สรรเสริญพระพลังการณสถานสวงสวรรค์ สรรเสริญพระเดชา ในบรรดาสิ่งสร้างสรรค์ สรรเสริญฤทธิ์มหันต์ด้วยเสียงปี่ และเสียงกลอง ทั้งเสียงฉาบและฉิ่ง อย่าหยุดนิ่งร่ายรำฉลอง ขลุ่ยพิณเปล่งทำนอง สรรเสริญซองสาธุการชโย โหละคึก ให้ก้องกึก จักรวาล สรรพสิ่ง มีลมปราณ สาธุการพระเจ้าเถิด คุณผู้ฟังครับและต่อไปนี้นะครับจะเป็นข้อคิดที่ได้บันทึกไว้ในหนังสือพลังประจำวันเพื่อเราทั้งหลายจะได้เข้าใจเบื้องหลังเนื้อหาของพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับข้อคิดนี้มีใจความดังต่อไปนี้ครับ พระธรรมสดุดีบทนี้เป็นบทเพลงที่เกี่ยวกับพระเจ้าทั้งหมด ไม่มีเรื่องราวส่วนตัวของผู้เขียนสดุดีเลย มีเพียงการเยินยอว่าพระเจ้าคือใคร และพระองค์ทำอะไร เป็นการง่ายที่เราจะเพ่งดูแต่เฉพาะสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำแล้วอาจจะหลงลืมไปว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้า ขอให้เราเพ่งความสนใจไปที่พระราชอำนาจ และฤทธานุภาพที่พระเยซูทรงได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วให้เราถวายเกียรติทั้งสิ้นแด่พระเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียว ให้เรานมัสการผู้ที่เรียกพระองค์เองว่า เราเป็นซึ่งเราเป็น และให้เราสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ทรงเป็นอัลฟาและโอเมกา เป็นปฐมและเป็นอวสาน คุณผู้ฟังครับในพระธรรมสดุดีบทนี้นะครับเป็นเหมือนเสียงเรียกร้องให้เราทั้งหลายได้ตอบสนองต่อพระคำของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งเหมือนที่อาจารย์เปาโลได้บันทึกไว้ในหนังสือฟิลิปปีบทที่2ข้อ10กับข้อ11นะครับซึ่งได้บันทึกเอาไว้ว่า เพื่อที่ว่าเพราะพระนามของพระเยซูนั้น ทุกชีวิตในสวรรค์บนแผ่นดินโลกและใต้พื้นแผ่นดินโลกจะคุกเข่าลงกราบพระองค์ และเพื่อที่ว่าทุกลิ้นจะยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าพระบิดา คุณผู้ฟังครับ ถ้าเราลองจินตนาการถึงเสียงเครื่องดนตรีต่างๆที่ได้ร่วมอยู่ในการนมัสการในตอนนี้นะครับเช่นเสียงแตรที่เป่าดังออกมาได้กลมกลืนกับเสียงที่สูงเด่นของเสียงพิณชนิดต่างๆและยังประกอบด้วยเสียงปี่พร้อมกับเสียงเครื่องสายและเสียงรำมนา จากนั้นก็ลองคิดถึงเสียงฉาบที่จะดังกึกก้องเวลาที่ดนตรีกำลังเข้าสู่ท่อนที่สำคัญที่สุดและกำลังเร้าปลุกทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้าสู่จุดสูงสุดนั้นก็คือการสรรเสริญพระเจ้า คุณผู้ฟังครับหวังว่าพระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนนี้และบทเพลงที่เราทั้งหลายสรรเสริญพระเจ้าและการนมัสการของเรานั้นจะช่วยฟื้นฟูวิญญาณจิตของเราที่จะแสวงหาโอกาสที่จะนมัสการและถวายเกียรติยกย่องความยิ่งใหญ่พระสง่าราศีฤทธานุภาพขององค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทั้งหลายนะครับหากว่ามีสิ่งใดที่มันขัดขวางพระพรขัดขวางชีวิตในการที่จะนมัสการพระเจ้าขอให้เราสารภาพเริ่มต้นใหม่ให้ชีวิตนี้เป็นเครื่องบูชาที่บริสุทธิ์ยกย่องถวายเกียรติแด่พระองค์ด้วยชีวิตของเรานะครับดังนั้นวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ถ้ามีโอกาสให้คุณผู้ฟังถวายการนมัสการยกย่องสรรเสริญพระเจ้าเหมือนกับที่พระธรรมสดุดีบทที่150ได้หนุนใจเราทั้งหลายและเชิญชวนสรรพสิ่งทุกสิ่งที่ยังมีลมหายใจทุกสิ่งที่ยังไม่ตายให้สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยชีวิตชีวาด้วยความกระตือรือร้นและด้วยความชื่นชมยินดีนะครับ คุณผู้ฟังครับผมจะขอนำรายการนี้จากลาคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับขอองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่และอวยพระพรหนุนจิตชูใจคุณผู้ฟังทุกท่านที่จะมีความชื่นชมยินดีในพระเจ้าตลอดเวลาจนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ตลอดเวลามอบกายวาจาและลมหายใจ เป็นความหวังไม่ลูกขอวางใจต่อพระบิดา ด้วยความเชื่อมั่นขอพระวิญญาณในใจข้า ทรงปรารถนา นำพาให้ลูกพ้นภัย วอนอธิษฐานต่อพระวิญญาณด้วยใจวาจา แผ่นดินแผ่นฟ้าขอทรงสัญญาต่อพระผู้ไทยจะรัก มั่นคงเชื่อพระองค์ตลอดไป พระเจ้ายิ่งใหญ่ มอบใจสรรเสริญบูชา อธิษฐานเชื่อมั่น ด้วยใจ ศรัทธาถึงวิมานสถานเบื้องบนขอพระองค์ทรงนำพา นำจิต วิญญาณพ่อแม่ กลับใจ ไกลสุดขอบฟ้ามีพระบิดาองค์เดียวร่วมกัน เป็นจิตผูกพันสายใยรักนั้นมันในฤทัยความรักเพิ่มพูนเพื่อคุณหนุนนำใจ เสริมสร้างประกายมอบใจโมทนา ญญา พ่อแม่ กลับใจ ไกลสุดขอบฟ้ามีพระบิดาองค์เดียวร่วมกัน เป็นจิตผูกพันสายใยรักนั้นมันในฤทัยความรักเพิ่มพูนเพื่อคุณหนุนนำใจ เสริมสร้างประกายมอบใจโมทนา